อาสาฬหบูชา วันที่พุทธศาสนิกชน ทั้งปวง น้อมรำลึกนึกถึงพระรัตนตรัย ด้วยความเคารพนบนอบนับถือบูชา ประกาศตนถึงพระรัตนตรัย ว่าเรานับถือพระพุทธเจ้า เรานับถือพระธรรม เรานับถือพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าก็คือผู้ ประกอบด้วยพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาคุณ ตรัสรู้หรือค้นพบ สัจธรรมด้วยพระองค์เอง พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น แบ่งเป็นปริยัติธรรมปฏิบัติธรรม ปฏิเวทธรรม ส่วนพระสงฆ์ ก็มีเป็นสมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์ สงฆ์ผู้ยังปฏิบัติเพื่อบรรลุ ความเป็นอริยะ และสงฆ์ผู้ได้บรรลุเป็นพระอริยะแล้ว ทั้งสามอย่างนี้มาครบสมบูรณ์เมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เดือนหรือเดือนอาสาฬหะเรียกว่าอาสาฬหบูชา ชาวพุทธมาน้อมรำลึกนึกถึงวันสำคัญนี้ ก็มาประกอบ ศาสนพิธี เคารพนบนอบ นับถือประกาศตนบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นพระองค์นั้น แม้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว ก็น้อมรำลึกนึกถึง ด้วยความกตัญญูกตเวที สิ่งที่แสดงออกก็คือการเวียนเทียน เวียนเทียนก็คือการทำประทักษิณ เดินวนไปทางขวา โดยเอาข้างขวาของตนเข้าหา ศาสนสถานพุทธสถานหรือพุทธพระพุทธปฏิมา อันเป็นสัญลักษณ์และต่อจากนั้นก็เดินไปให้ครบสามจบสามรอบ เพื่อสร้างความ มั่นอกมั่นใจนะว่าเราได้ ทำการเคารพนบนอบนับถือบูชาอย่างดีแล้ว ลงสู่ภาคปฏิบัติ ปฏิบัติให้ ชัดเจน เวียนให้ครบสามจบสามรอบ ถ้าจะทำกิจกรรมอื่นเพิ่มเติมก็ยิ่งดี แต่ว่าให้มันเหมาะควร แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ต่อพระรัตนตรัย จะทำให้จิตใจผ่องใสแช่มชื่นเบิกบาน ได้รับพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเป็นมงคลชีวิต สวัสดี